ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับคลิปที่แชร์แนะนำให้กินขิง มะนาว น้ำผึ้งและโซดาเพื่อทะลวงหลอดเลือด โดยเฉพาะผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตปากเบี้ยว ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล สูตรนี้ใช้ทะลวงหลอดเลือดได้จริงไหมครับ
ถ้าบอกว่าทะลวงหลอดเลือดน่าจะหมายถึงทำให้หลอดเลือดที่อุดตันหาย แต่ในความเป็นจริงทั้ง 4 ชนิดที่เป็นส่วนผสมเนี่ยไม่ได้มีสรรพคุณในการละลายลิ่มเลือด หรืออาจจะมีแค่เล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้ทำให้ลิ่มเลือดสลายหายไปได้ แต่ในแง่ของการที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับก็มีความเป็นไปได้
ขิงนั้นมีประโยชน์
ขิงเนี่ยเป็นยาไทยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อบรรเทาอาการหวัดองค์กรที่สำคัญเนี่ยจะเป็นซิงจิเบอรีนกับซิงจิเบอรอลสารหลักๆของมันเนี่ยจะอยู่ในรูปน้ำมันหอมระเหย ซึ่งส่วนใหญ่จะช่วยในระบบการย่อยอาหาร
มะนาวก็มีประโยชน์
ส่วนของมะนาวองค์ประกอบก็จะเป็นพวกกลุ่มซิตรัสพวกฟลาโวนอยด์ซึ่งก็มีสรรพคุณลดการอักเสบการลดไขมันในเลือดได้เล็กน้อยนะครับ
น้ำผึ้งให้น้ำตาลแก่ร่างกาย
น้ำผึ้งมันก็เพิ่มน้ำตาลในเลือดได้เช่นกันนะครับก็ต้องระมัดระวังในคนที่มีภาวะของโรคเบาหวานหรือมีความเสี่ยงของโรคเบาหวานหรือคนปกติทั่วไปนะถ้าทานทุกวันวันละหลายแก้วเนี่ยก็มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้ที่น่าเป็นห่วงก็คือบางคนจะคิดว่าน้ำผึ้งเนี่ยไม่ได้มีผลกับระดับน้ำตาลในเลือดโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยในน้ำผึ้งเนี่ยก็ประกอบด้วยน้ำตาลฟรุกโตสเป็นส่วนใหญ่เมื่อรับประทานน้ำผึ้งเข้าไปนะครับร่างกายก็จะนำเอาฟรุกโตสเนี่ยนะครับไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคสที่ตับแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดก็จะไม่แตกต่างจากการกินน้ำตาลทรายก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นได้เหมือนกัน
และโซดาเป็นกรด
โซดาเนี่ยก็เป็นกรดคาร์บอนิกก็เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รับประทานเข้าไปนะครับร่างกายก็จะพยายามรักษาสมดุลในเลือดโดยการดึงเอาแร่ธาตุที่เกี่ยวข้องเอามาใช้เพราะฉะนั้นแคลเซียมก็จะถูกขับออกจากร่างกายดังนั้นการกินในปริมาณมากเป็นเวลานานเนี่ยก็มีความเสี่ยงต่อภาวะขาดแคลเซียมหรือโรคกระดูกพรุนนะฮะ
ส่วนประกอบเหล่านี้มีอยู่แล้วในอาหารทั่วไปจึงไม่อันตรายทำดื่มได้แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้พิเศษ
การที่นำทั้ง4ตัวมารวมกันไม่ได้ทำให้เกิดสารใหม่ขึ้นมานะครับไม่ได้ช่วยมากขึ้นกว่าการกินแยกกันในแต่ละตัว
ในขั้นตอนที่แนะนำมีให้กรองกากออกแต่อาจารย์ไม่แนะนำครับ
การที่กรองกากออกเนี่ยอาจจะทำให้รับประทานได้ง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าต้องการได้รับคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็สารอาหารทั้งหมดในขิงก็ควรที่จะกินส่วนที่เป็นกากด้วยจะมีทั้งใยอาหารแล้วก็สารอาหารที่อยู่ในรูปที่ไม่ละลายในน้ำแต่ละลายได้ในไขมันซึ่งร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็ไม่ควรที่จะกรองออกเนื่องจากเป็นสารอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย
คนที่สุขภาพปกติจึงทานได้แต่อย่าหวังผลการรักษา
ถ้าหากคนที่เป็นโรคเส้นเลือดอุดตันแล้วก็ควรที่จะไปพบแพทย์เพื่อที่จะรักษาอย่างถูกวิธี
ถ้าต้องการป้องกันต้องปฏิบัติเป็นองค์รวม
การกินสูตรนี้ถ้าจะให้ได้ผลจะต้องร่วมกับการปฏิบัติอย่างอื่นด้วยดูแลร่างกายทานผักผลไม้เป็นประจำงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การงดบุหรี่ออกกำลังกายสม่ำเสมอและการพักผ่อนอย่างเพียงพอ
และยิ่งกว่านั้นการที่คลิปนี้แนะนำคนป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตปากเบี้ยวจึงเป็นความเสี่ยง
คนที่ป่วยเป็นโรคต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยควรปรึกษาแพทย์ก่อนจะรับประทานนะครับเนื่องจากอาจจะมีผลข้างเคียงกับโรคหรือว่ายาที่ใช้อยู่
แต่สรุปแล้วสูตรนี้เป็นยังไงครับ
ในคนปกติการกินสูตรนี้ไม่ได้เป็นอันตรายต่อสุขภาพแต่อย่างใดนะครับจะให้ผลดีกับสุขภาพเหมือนกับการรับประทานเครื่องดื่มสมุนไพร ทั่วไป แต่สำหรับคนที่ป่วยแล้วการที่จะรับประทานสูตรนี้ควรจะปรึกษาแพทย์ รวมทั้งผู้ป่วยเบาหวานควรจะลดปริมาณของน้ำผึ้งในสูตร เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์